สวัสดีครับ มีข่าวออกมานะครับว่า Mark Zuckerberg กำลังจะสร้างเมือง AI อะไรทำนองนั้น เรื่องนี้มันจริงเท็จแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราลองมาสกัดข้อมูลดูกันครับ จากที่รวบรวมมานะ คือต้องเคลียร์ก่อนว่ามันไม่ใช่เมืองจริง ๆ นะครับ แต่มันเป็นโครงการลงทุนแบบมหาศาลเลยของ Meta ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าศูนย์ข้อมูล AI ขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็กินไฟเยอะมาก เทียบได้กับเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเลย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้น เป้าหมายจริง ๆ เขาคืออะไร แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อพวกเรายังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เริ่มที่เรื่องขนาดกับการลงทุนก่อนนะคะ Meta นี่เขาทุ่มเงินน่าจะเป็นหลักหลายแสนล้านดอลลาร์เลยนะคะ เฉพาะปีหน้าปีเดียวเนี่ย งบประมาณก็ตั้งไว้ 6-7 หมื่นล้านดอลลาร์แล้วค่ะ อันเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณที่แบบชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการจะแข่งในสนาม AI นี้แบบจริงจังเลย
โห ตัวเลขนี่มันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วศูนย์ข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันต้องใหญ่แค่ไหนครับ ถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้
เขาใช้คำว่า multi gigawatt clusters นะคะ คือมันต้องใช้พลังงานระดับกิกะวัตต์
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเยอะพอที่จะจ่ายไฟให้เมืองเล็กๆ ได้ทั้งเมืองเลยนะคะ ที่ต้องใช้พลังงานขนาดนั้น ก็เพราะว่าการจะฝึก AI ระดับสูงมากๆ หรือที่เรียกว่า AGI เนี่ย มันต้องการพลังการประมวลผลที่มหาศาลจริง ๆ ค่ะ ต้องใช้วิเคราะห์ข้อมูล สร้างแบบจำลองที่มันซับซ้อนมากๆ โครงการแรก ๆ ที่เขาพูดถึงก็มีชื่อ Prometheus อันนี้น่าจะเปิดปี 2569 แล้วก็มี Hyperion ที่อาจจะใหญ่ถึง 5 กิกะวัตต์เลยนะคะ มีที่หนึ่งที่ลุยเซียนาเขาเปรียบเทียบว่าขนาดมันเท่าเกาะแมนฮัตตันเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วว่าขนาดมันจำเป็นจริง ๆ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า งั้นมาถึงเป้าหมายสูงสุดที่ว่า Super Intelligence หรือ AGI เนี่ยมันคืออะไรครับ ทำไม Meta ถึงต้องทุ่มเทกันขนาดนี้
AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปเนี่ยนะคะ คือ AI ที่มีความสามารถทางปัญญาโดยรวม เทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์ได้เลย ในงานที่มันหลากหลายมากๆ ไม่ใช่แค่เก่งเฉพาะทางนะคะ แต่สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ หรือแม้กระทั่งมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ ๆ ได้เอง ลองนึกภาพ AI ที่ช่วยคิดค้นยารักษาโรคใหม่ ๆ หรือวางแผนแก้ปัญหาโลกร้อนได้อะไรแบบนั้นเลยค่ะ นั่นคือระดับที่ Meta เขาพยายามจะไปให้ถึง ซึ่งแน่นอนการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่มากๆ แบบที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็ไม่ใช่แค่สร้างศูนย์ข้อมูลนะคะ ยังทุ่มเงินแบบดึงตัวนักวิจัย AI เก่งๆ หัวกะทิ จากคู่แข่ง จาก Google จาก OpenAI มารวมกันในทีมที่ชื่อ Super Intelligence Labs ด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นการลงทุนที่ทะเยอทะยานมากเลยนะครับ เหมือนเดิมพันครั้งใหญ่เลย มันมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนว่ามีทั้งสองด้าน ด้านโอกาสเนี่ย ถ้าเขาทำสำเร็จ Meta ก็อาจจะกลายเป็นผู้นำในตลาด AI แบบจริง ๆ จัง ๆ เลย สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ให้กับผลิตภัณฑ์เดิมของเขา อย่าง Facebook Instagram หรือ Metaverse ที่เขาพยายามทำอยู่ แล้วก็อาจจะเปิดแหล่งรายได้ใหม่ ๆ ที่มหาศาลจาก AI ได้อีก แล้วก็มีอิทธิพลต่อทิศทางเทคโนโลยีของโลกเลยค่ะ
อืม หืม
แต่ว่าความเสี่ยงมันก็สูงมากๆเหมือนกันค่ะ ทั้งเรื่องการเงิน ถ้าโครงการมันไม่เป็นไปตามแผน หรือใช้เงินมากกว่าที่คิด ความท้าทายทางเทคนิคเองก็ซับซ้อนมาก เรื่อง AGI เนี่ยยังไม่มีใครทำสำเร็จจริง ๆ แล้วก็มีประเด็นเรื่องจริยธรรม ความปลอดภัย กฎระเบียบต่างๆ ที่ต้องจัดการให้ดี อันนี้อาจจะโดนตรวจสอบเข้มข้นเลยค่ะ ไหนจะเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีก เพราะมันใช้พลังงานเยอะมากจริง ๆ แล้วก็อาจจะกระทบธุรกิจเดิมของเขาด้วยนะคะ ถ้าทุ่มไปทางนี้หมด
ครับ ถ้าสมมุติว่า Meta หรือใครก็ตามทำ AGI ได้สำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย โลกเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลย
แก้กันมานานแล้วไม่สำเร็จก็ได้ อย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บ พลังงาน ความยากจนอะไรพวกนี้ มันอาจจะปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆ ไปเลย ตั้งแต่วงการวิทยาศาสตร์ การแพทย์ การผลิต ไปจนถึงชีวิตประจำวันการทำงานของเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ งานที่มันซ้ำๆเดิมๆอาจจะน้อยลง แต่ความสำคัญของทักษะที่มันเป็นมนุษย์มากๆอะค่ะ จะยิ่งเพิ่มขึ้น
แล้วคนทั่วไปอย่างเราๆควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ดูเหมือนว่าเราต้องปรับตัวกันเยอะเลย
ค่ะ สิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่การเรียนรู้ว่าจะใช้ AI ยังไงนะคะ แต่อาจจะต้องไปถึงขั้นเข้าใจ AI จริง ๆ ทั้งศักยภาพของมันแล้วก็ข้อจำกัดของมันด้วย ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะความเป็นมนุษย์ที่ AI อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ อย่างเช่นการคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์หรือ critical thinking อะค่ะ เพื่อที่เราจะประเมินสิ่งที่ AI มันสร้างหรือแนะนำมาได้ ความคิดสร้างสรรค์ที่มันซับซ้อน ทักษะทางสังคม อารมณ์ การทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็การตัดสินใจโดยใช้หลักจริยธรรม
ครับครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะ ต้องเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต คือพร้อมที่จะปรับตัวเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอ หรือที่เรียกว่า upskill reskill แล้วก็อีกอย่างคือ การมีส่วนร่วมในการพูดคุยกำหนดทิศทางว่าเราอยากเห็น AI มันพัฒนาไปทางไหน ติดตามข่าวสารแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เทคโนโลยีนี้มันเป็นประโยชน์กับทุกคนจริง ๆ คือมันไม่ใช่เรื่องของการถูกแทนที่ซะทีเดียวนะคะ แต่มันคือการทำงานร่วมกับ AI เพื่อเสริมศักยภาพของเราให้มากขึ้น
ครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งความมุ่งมั่นที่แบบดูแรงกล้ามากๆของ Meta แล้วก็ภาพอนาคตที่มันก็ทั้ง น่าตื่นเต้นและก็ท้าทายมาก ๆ จากการพัฒนา AI ครั้งนี้
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า เวลาเราพูดถึงทักษะมนุษย์ ที่เราต้องพัฒนาเพื่อทำงานร่วมกับ AI ที่มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ไอ้รูปแบบเฉพาะของทักษะเหล่านั้นมันควรจะเป็นยังไงกันแน่ การที่เราใช้ AI ช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน กับการที่เราต้องใช้ AI เพื่อแก้ปัญหาระดับโลกเนี่ย มันต้องการทักษะที่เหมือนหรือต่างกันแค่ไหนคะ แล้วการที่เราจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกับ AI ที่มีความสามารถสูงมากๆ จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยทักษะอะไรที่เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกในวันนี้เลยก็ได้นะคะ